อืมสิบเลยหรือไม่
สิบเอ็ดก็ได้สิบเอ็ดเช้าเดี๋ยว ตอนในบ่ายเจอกันที่งาน
ไม่ใช่แล้วช่วงสงกรานต์อ่ะ มีเวลาป่ะ
สงกรานต์เหรอ เดี๋ยวดูก่อนถ้าเกิดไม่พูดดีกว่า
เออ
ดูก่อนดูก่อน ถ้าเกิดมีคนเป็นเพื่อนก็อยู่ยาวอยู่
เอ้ย
ใครอ่ะ พอละไม่ถ่าย
นะ
ไม่ถ่ายแล้ว
ตื่นเช้าเนาะตื่นเช้าเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ ฮัลโหลเดีย
อ่า
ขึ้นมาชั้นสองหน้าทางออกเลย
จริงเหรอ
เดียมาเร็ว
งั้นก็ไป
ที่จะเข้า
เคาน์เตอร์
เร็วๆเลยนะ
จองตั๋วเลย ไปร้อยเอ็ดเลย
หมอลำให้ไหม
อะ
หมอลำให้ไหม
เอายังไง ค่าตัวยังไม่ได้เลย
เอาไม่ถ่ายรูปกันเหรอ
อ่ะ มีแปดแรงนะครับ
วันนั้นไม่ได้ไปเนี่ย
อะ
วันมันมาไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปเหรอ
ปวด
ๆอ๋อมีแฟดด้วย
อ๋อไปขี้เลย
พี่พี่อู้ให้อ่ะ
ได้ ดีครับพี่